สวัสดีสบายดีพี่น้อง วัน นี้มากินก๋วยเตี๋ยวเลย มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยู่ร้านในเมือง ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วค่ะพ่อกับแม่ก็พากันมากินก๋วยเตี๋ยว ติดถนนเลย ร้านนี้ แล้วหากะเปิดใหม่มั้งแต่กี้บ่เคยเห็นเนาะ
มันเป็นต้นพันธุ์ เนี่ยแม่ซื้อพันธุ์ใหญ่ๆหน่อยก็ซ้ำ
อ้าวมาแล้วพี่น้อง สาวมนปรุงอันนี้คือเกาเหลาเป็ดเป็นไง กินกับข้าวสวยพี่น้องเลย เอ้ยแบบ
แซ่บ
แซ่บแล้ว อันนี้เกาเหลาเป็ดนะพี่น้องเลย นั่นก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ด มันผักเขาแบบนี้เลย
กินกับข้าว
อืม โอ้ยนั่นน่ะ สุดยอด อร่อย โอ้ใส่พริกด้วย เออใส่พริก นะกินกันเลยเนาะ
ใส่เอาเด้อหมักพริกน่ะ
อืม
เขายังไม่ได้ใส่พริกเขาเจ้าบ่ใส่เจ้าก็กัดเอานี่กระเทียม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเห็ดหอมเนาะ นี่
เฮ็ดนี่แซ่บนะ
อันนี้คือเห็ดหอม ได้ปะ
แซ่บ เฮ็ดอันนี้แซ่บ
ครับ ได้แล้ว เราเป็น เราเราเป็น
กินข้าว มาทางก่อน ก็อยากออกกล้อง <laughs> อร่อยแซ่บ อ่านเบิ่งเมนู ชามละสี่สิบห้าบาท
อืม ต้นหอมมี
ก็กินกับขาหมู ข้าวมันไก่
อันนี้แซ่บกว่าเลย พาเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แซ่บ
ก็เป็นไดเกาเหลา
เราเป็นเราต้องกินข้าว
อืม มันบ่กินข้าวมันบ่อยู่ท้อง บ่กล้ากัดบักพริก กัดมันสิอาย
อืม เผ็ดขนาดนี้
อืม
มักพริกอันนี้ค่ะเผ็ดขนาดนี้กระเทียม แจ้งบ่หันทาง
แซ่บอยู่
สับเห็ดหอม เขา เขาสิสั่งอันนี้เมื่อไว้กิน ซื้อกลับบ้าน
ตั้งอย่าง
เป็ด อันนี้ กระดูกคอมัน
อย่างเลย
พี่คะ เอาเอาเป็ดสับเห็ดหอมน่ะกลับบ้าน ค่ะชุดหนึ่ง
เครื่องบดของดี แล้วยำเดียว เครื่องกระดูกเลย เครื่องบดน้องเป็นดี
แจ่วดีบอก
อืม อืม มัน กินเนี่ยกินนัว โอ้เหี้ย
เอาล่ะพี่น้อง
พี่น้องผลงาน เอียงตับ พริกบ่กล้ากัดย่านไอมันของน้องมน
แซ่บ
เออ ทางบ่าวเพชรก็ กินยามใดบ่มีเหลือเที่ยดอก อืม สุดยอดบ่ตั้งกลับบ้านบ่ เอาพี่น้องไปกะ กินอิ่มแล้วครับไปกันต่อเฮา ร้านบนพี่น้องอยู่ตึกแบบนี้เลยเด้ นี่ ข้าวมันไก่ข้าวมันเป็ดข้าวขาหมูก็มี ไปเฮา เอ้คุณนาย อยู่ข้างกับร้านอันนี้โอ้รีวิวให้เพิ่นพร้อมข้างร้านยาพี่น้อง ข้างหน้านั่นก็เป็น โรงพยาบาลมุกอินเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าล่ะ ร่างการงานสร้าง เด้รถข่อยจอดอยู่นี่ส่วนเข้าไปนี่ก็จะเป็น ตลาดพรเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ของข่อยมากินนะ หรูหราเนี่ยเห็นปะ เขาเนี่ยเป็นตลาดพรเพชร ตรงนี้ก็จะเป็นคลินิก ประกันสังคม อ่ามันขึ้นรถแล้วไปเอานี่เจ้า เอา ไปเฮาพี่น้อง ข้างหน้าค่อยก็เป็นโรงเซเว่นแล้วก็มีโรงพยาบาลมุกอินเตอร์เด้อพี่น้องเด้อทางพุ่นไปก็เป็นหอแก้วพี่น้องเลย เห็นว่าหอแก้วไกลๆมันนะ
พี่น้องไปแบบปั๊มปตทก่อนนะ สิเข้าห้องน้ำบัดนี้คอยละเมื่อยเมื่อยไปใส่มาใส่กับปวดเหนียวปวดเหนียว เออ
เวลาล่าพี่น้องพอดีเลย
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็เราจะลาไปก่อนเนี่ยปั๊มข้างหน้า กินเหนียวก่อน มีธุระทั้งวันนะวันนี้ <laughs> ลูกมาอยู่นี่ไปตลอดเลยพี่น้องไปไปไปใส่ได้พี่น้องเลาะเมืองมุกหากินหันกินหนีแถวเมืองมุกหาถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ต่างมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นพ่อไปจอดทางพูนเด้อ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้